ใส่น้ำตาลแล้วใส่กระแดง
จำจำมาขอบแค่มีแล้วมาใส่อีกเลย
โอ้ยเจ็บท้องเลยวันนี้
ถ้าดกปลาแดกข้าวปลาแดกตัวเห็ดเองให้เข้มแล้ว
ห้าเซนเมซ่าสามเซน
เอายังไงจ้ะ
สี่เซน
สี่บ่
เออ
สี่ยังลูกสามคน
เจ้าเอ้ยแก้วนี่พวกกันนึง
เอาลูกสี่คนก็ห้าเซน
เออเอาเด้อเมียค่อยเด้อ
เมซ่าก็สามเซน
อีหางยางของผมค่ะ
ย่างหมดผมสามเซนอีซ่าเขียวอื้อตัวนี้คือตาย เนาะสา
เขาเป็นบาจ้ะ
อย่าเป็นบ่ายค่ะ
บ่าวมังลำไย
ว่าเขาเหรอมันเจ็บมืออันนี้
จากจอเมาวะกูเอาต้นไหนสิ
ตอนนี้กำลังเมาซ่าเนาะนี่แต่หัวอย่างเดียว
เอ็มขาดจนเสียกว่ามันจิบ่ซ้ำว่ามันจิบ่บีว่า
น้องไผ่ชอบทีเมาซ่าวิตต้มไก่ซ่ากับทอแคนนี่
น่ากินเลย.